สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Housing คืนไกสั้นครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ร้านเราทำขายมานานแล้วครับ เป็นตัวสามเหลี่ยมซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามหลังไมค์นะครับที่พี่ๆถามกันมาเยอะมากครับเกี่ยวกับเรื่องของ Housing คืนไกสั้นว่าร้านเราเนี่ยมีขายกี่แบบนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทางร้านเรามี Housing คืนไกสั้นนะครับหรือ Short Reset นะครับ ทำมาอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่ขายปกติทั่วไปเรียก Extreme Trigger Stop นะครับ ใช้ทำหน้าที่คืนไกสั้นนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่า Ultimate Trigger Stop นะครับ ทั้ง 2 แบบมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับว่าแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ และควรจะเลือกใช้อันไหนอย่างเหมาะสมนะครับกับชุดไกแบบไหนนะครับ วันนี้พระเอกของเรานะครับ Glock 19 นะครับ อันนี้ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะ ก่อนอื่นก่อนใดๆขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับปลดแมกกาซีนทิ้งครับ เช็คดูไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับหันไปในทิศทางปลอดภัยยิงทิ้งครับ มาดูระบบไกเดิมๆของ Glock ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือไกเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูระบบปฏิบัติการกันนะครับ ขึ้นลำนะครับ สังเกตดูเราจะมีขีด 3 ขีดให้นะครับ ขีดแรกตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่เราขึ้นลำนะครับ ขึ้นลำนะครับ ไกจะมาเดินอยู่ตรงนี้นะครับ จับไกนะครับ จนถึงระยะตึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหนี่ยวไกนะครับ จนถึงระยะหยุดไกสุดท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าขึ้นลำนะครับ ไกจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ จับไกตึงนะครับ เดินไกนะครับ เป็นวงรอบของเขาลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอตัว housing คืนไกสั้นเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราคืนนิ้วสั้นลงครับ สั้นลงยังไงนะครับ มาที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เป็น Extreme Trigger Stop ตัวนี้เราทำขายมานานมากแล้วครับ เหมาะกับชุดไกที่เป็นไกเดิมๆนะครับ ไกเดิมๆลักษณะแบบนี้นะครับ ทำให้สปริตต่อนัดทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะกับอะไรนะครับ เหมาะกับชุดไกเดิมครับ ชุดไกทิมนี่ครับ ชุดไกเอเจนซี่ครับ และชุดไกอื่นๆอีกนะครับ ที่มีระยะเดินไกลค่อนข้างจะไกลพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเซฟเทค หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับ ที่มีระบบการเดินไกลที่ยังลากยาวอยู่นะครับ ตัวนี้ช่วยทำให้คืนไกสั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะครับ เมื่อแกะห่อออกมานะครับ ด้านในผลิตภัณฑ์จะประกอบไปด้วย 2 ชิ้นนะครับ จะมีตัว housing แล้วก็มีตัวประแจสแตนเลส นี่ก็จะเป็นหน้าตาตัว housing นะครับ ของ 19 Gen 3 Gen 4 Gen 5 นะครับ ของ 43 21 นะครับ ร้านเรามีครบทุกรุ่นทุกเจนนะครับ หน้าตา Housing เราจะทำการปัดมันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังตัว Housing จะมีหมุดอยู่นะครับ จะมีหมุดอยู่โดยใช้ประแจในการขันนะครับ เวลาเราจะขันนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่า ตัวน็อตมันจะเริ่ม ค้ำสะพานไกครับ จะเริ่มออกมาแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะทำหน้าที่ค้ำสะพานไกครับ เวลาไกเดินลงมานะครับ มันจะมาชนตรงนี้ครับ ทำให้ระยะการเดินไกสั้นลงครับ ไกเดินตกมาจะมาเจอกับ หมุดตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ทำให้ระยะเดินไกสั้นลงครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้นะครับ ใส่กับ Glock 19 Gen 3 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับคืนก่อนนะ อันนี้ Housing ตัวเดิมนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ของเดิมติดปืนมาเนี่ยท่านจะสังเกตเห็นว่ามันจะเทาๆนะครับ มันยังไม่ได้รับการปัดมันนะครับ ของทางร้านเราปัดมันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบด้านในยังไม่ได้ปรับนะครับ ถ้าปกติใช้งานก็จะระยะเท่าเดิมครับ ทุกอย่างเท่าเดิม เดี๋ยวเราจะทำการปรับจูนกันนะครับ ทำการถอดสไลด์ออกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถอดสลักด้านหลังนะครับ แล้วยกตัว Housing ขึ้นแบบนี้นะครับ ทำการหมุนนะหมุนด้านขวานะครับ หมุนด้านขวาเข้าไปนะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะลองปรับเข้าไปสัก 2 มิลนะครับ ประมาณแบบนี้นะ 2 มิลนะครับ ถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ คืนไกสั้นลงนะครับ เดี๋ยวจะปรับตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับหลังจากปรับตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูระบบปฏิบัติการกันนะครับ ขึ้นลำนะครับ ไกยังดั้งเดิมอยู่นะครับ จับไกนะครับ ถึงระยะตึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดินไกนะครับ สังเกตดูว่า ระยะเดินไกจะสั้นลงนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอมาร์กไว้ก่อนนะ มาร์กด้วยสีน้ำเงินไว้แบบนี้นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าระยะคืนไกมันจะสั้นลงนะครับ ทีนี้ลองคืนไกนะครับ แบบนี้ครับ จะช่วยทำให้ท่าน split ต่อนัด ได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้คือข้อดีของ Extreme Trigger Stop แบบที่ขายปกตินะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าปรับตั้งไปจนสุดนะพี่ๆถามว่าถ้าปรับตั้งเกินไปเนี่ยแล้วมันลั่นไกไม่ได้ให้ทำยังไงเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเข้าไปสุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะลั่นไกไม่ได้นะครับเพราะเราไปค้ำสะพานไกมันมากเกินไปถ้าเกิดกรณีแบบนี้ให้ทำยังไงครับให้ท่านอุบไกแบบนี้นะครับแล้วค้างสไลด์ครับ ค้างสไลด์แล้วถอดแผ่นปิดเข็มด้านหลังออกนะครับ ถอดแผ่นปิดเข็มออกแบบนี้นะครับแล้ววางลงนะครับแล้วถอดเข็มออกครับ หลังจากถอดเข็มออกเสร็จเรียบร้อยเลื่อนสไลด์ไปด้านหน้านะครับ ปลดสไลด์เลื่อนไปด้านหน้านะครับ ถอดเอาสไลด์ออกครับ แล้วประกอบเข็มกลับเข้าไปใหม่ครับ ชุดบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแก้ตัวล่างครับ ถอดสลักหลังนะครับ แล้วทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับตามรอบที่เราทำเกินไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ประกอบกลับนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะกลับมาลั่นไกได้เหมือนเดิมนะครับ ระยะก็ไม่ต่างจากเดิมครับ ซึ่งเราทำการปรับตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้สปลิตต่อนัดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ สังเกตดูนะครับ แบบนี้ครับ ปืนใช้งานทั่วไปไกทิมนี่ ไกแต่งเดิมของ Glock นะครับ ชุดไกเซฟเทคนะครับสามารถใช้ Housing ตัวนี้เอาไปใส่ได้เลย OZ9 นะครับสามารถใช้ Housing ตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว Extreme Trigger Stop นะครับที่เรามีขายอยู่ตามปกติ มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็น Ultimate เป็นตัวท็อปของทางร้านเราซึ่งเป็น Housing เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะขอประกอบตัว Ultimate เข้ากับปืนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัว Ultimate นะครับ ยังไม่ได้ปรับตั้งด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับตั้งด้านหลังนะครับ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยมาดูระบบปฏิบัติการกันนะครับขึ้นลำนะครับ สังเกตดูระยะเริ่มต้นไกนะครับ จะถูกหดเข้ามาอยู่ใกล้เคียงกับตัวที่เป็นระยะหยุดไกนะครับขออนุญาตทำเครื่องหมายเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นิรภัยยังคงทำงาน 100% นะครับเดินไกจับไกแล้วตึงเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วค่อยๆเดินไกนะครับ ระยะหยุดไกนะครับไปหยุดอยู่ที่ ก่อนหน้าตัว Extreme นะครับ นิดเดียวครับ แบบนี้ครับ ดูกันอีกครั้งครับ ขึ้นลำนะครับ จับไกนะครับ สังเกตดูจับไกตึงเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดินไกครับ split ต่อนัดเร็วมากยิ่งขึ้น เร็วกว่าตัว Extreme ครับ คือนิ้วระบบนิรภัยยังคงอยู่ 100% ครับ แบบนี้นะครับ แต่ท่านใดนะครับที่จะใช้ตัว Ultimate นะครับ ต้องทำการตัดลิ้นไกนะครับ ตัดลิ้นนิรภัยด้านหลังออกนะครับ เนื่องจากระยะมันหดเข้ามานะครับ เราต้องทำการตัดลิ้นด้านหลังออกนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถกดไกชิดโครงปืนได้มากขึ้นครับ แบบนี้นะครับ ไกคืนสั้นๆ หลุบคมๆครับ อันนี้คือตัว Ultimate นะครับ ตัว Ultimate เหมาะกับอะไรนะครับ เหมาะกับท่านที่ต้องการใช้ปืนเดิมไปแข่งขันนะครับ หรือใช้ในสนามแข่งขันนะครับ ใช้เพื่อการกีฬานะครับ ตัว Ultimate นะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้กับปืนใช้งานนะครับ แนะนำให้ใช้กับปืนสนามนะครับ ที่ต้องการใช้ไกเดิมๆ แล้วไม่ต้องการฝังหมุดที่หน้าไกหรือหลังไกนะครับ เหมือนไก Black Wolf นะครับ ก็ใช้ลักษณะของ Housing ลักษณะแบบนี้แทนก็ได้ครับ เหมาะกับสนามครับ ตัว Ultimate ครับ วันนี้มาตอบคำถามค้างคาใจพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ทั้งตัว Extreme Trigger Stop แล้วก็ตัว Ultimate Trigger Stop นะครับ ทั้ง 2 อย่างนะครับ สามารถเลือกและสั่งได้ มีครบนะครับ ทั้ง Gen 3 Gen 4 Gen 5 นะครับ ทั้งเฟรม 9 มม เฟรม 11 มิลลิเมตรหรือเฟรม .45 ACP นะครับของอย่างเช่นของ Glock 21 41 นะครับ หรือ 30 นะครับ ก็สามารถใช้ Housing สั่งได้ให้ตรงรุ่นนะครับ วันนี้ขออนุญาตตอบคำถามค้างคาใจพี่ๆหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ